สวัสดีค่ะ ช่างบัวนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่อง Acer Nitro 5 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปีเก่าแล้วนะคะ CPU Gen 7 ก็ลูกค้าเข้ามาในอาการแบตไม่เก็บไฟนะคะ ชาร์จไฟไม่เข้าแบต ก็ช่างบัวได้ทำการเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้ว ก็เช็คแล้วเจอแบตลูกค้าบวมเล็กน้อยนะคะ จะมีบวมที่ ตรงนี้ช่วงเซลล์กลาง 2 เซลล์นะคะ บวมเล็กน้อย ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ ก็เครื่อง on แบตได้นะคะ ใช้งานได้เต็มที่ค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยว test ชาร์จนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว งานเปลี่ยนแบตนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหานะคะ สามารถ นำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านเช็คก่อนได้นะคะ เช็คให้ฟรีนะคะ สนใจเปลี่ยนแบตสนใจงานซ่อมติดต่อร้าน Smile IT ติดต่อผ่านทางเพจ Facebook แล้วก็ LINE ได้เลยนะคะ วันนี้ช่างบัวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ